ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำและสอนหาเงิน truemoneywallet นะครับ ก็แอปนี้เนี่ยก็คือแอปทำแบบสอบถามนะ คล้ายๆกับเจ้าตัว Research แล้วก็แอป Team Research นะ ก็เป็นการเน้นทำแบบสอบถามหรือการเชิญเพื่อนได้นะครับ ก็สามารถที่จะแลกเป็นเงินสด หรือเงินออนไลน์ หรือเจ้าตัวเครือข่าย 3 เครือข่ายนี้ได้เลยนะ To Move d t a c และ AIS นะครับผม ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ในส่วนของการแลกเข้า truemoneywallet นั้น ให้เราทำการกดรับนะ ในกรณีที่แต้มถึงนะครับ ก็ดูจากรีวิวแล้วน่าจะแลกได้จริงนะ ก็แบบสำรวจก็จะมีดังนี้เลยนะ อันนี้ก็เฉพาะของผมนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนี้เนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายกับใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันแจ้งเตือนด้วยนะขอบคุณครับ แล้วก็ก่อนจากลากันไปเนี่ยแอดมีเรื่องอยากจะบอกนะคือแอดโคตรหล่อเท่เลยอ่ะขอบคุณครับ